ผมท็อปพิพัฒน์นะครับ รหัส สี่หนึ่ง ครับ เรียนจบเอกออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับที่มศวครับ คือผมมาเรียนจบออกแบบผลิตภัณฑ์นะ แล้วผมก็สนใจในงานออกแบบเรียนปริญญาโทครับ ก็สนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย ผมไปเปิดร้านเล็กๆ ที่ชื่อว่า Eco Shop เวลาผ่านมาจนถึงตอนนี้ สิบห้า ปี ถ้าเกิดเราอยากจะสร้าง engage ของคนนะเปิดร้านร้านเดียวเพื่อดึงคนมาไม่พอ เปลี่ยนแปลงโดยการสร้างการมีส่วนร่วมไปด้วย ก็เลยทำแพลตฟอร์มขึ้นมา ใช้วิธีคิดในการออกแบบมาทำแอปพลิเคชันสารในเรื่อง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ การทำ dev การเขียนโค้ด แล้วก็ตั้งทีมขึ้นมา เพื่อที่จะทำแอปพลิเคชัน ในการอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในภาคสังคม ในด้านสิ่งแวดล้อม ตั้งชื่อว่า EcoLife ครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณ action ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะอย่างเช่นแยกขยะการลดการใช้ single use plastic อยากที่จะมีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้โดยที่เราไม่ต้องไปเอง และกิจกรรมอื่นๆ กด action นะครับแล้วก็อาจจะสแกน คิว อาร์ code ถ่ายรูป พอเวลาทำ action เสร็จคุณจะได้ point เอา point ไปรับสิทธิประโยชน์ จากนั้นเราก็จะสามารถคำนวณ carbon footprint ที่ลดลงได้นะครับจากการเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา เราก็ทำกับมหาวิทยาลัยบริษัทต่างๆ แต่ตอนนี้เรากำลังปรับฟีเจอร์ให้แบบน่าใช้หรือว่าใช้แล้วอยากใช้อีก หรือว่า redeem สิทธิประโยชน์ก็อยากจะให้มันมีมากขึ้น เทคโนโลยีก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่สำคัญ อันนี้ก็เลยเป็นวิธีคิดนะครับของแอปพลิเคชัน EcoLife ตอนเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์ก็เลยได้ สอง เรื่องนี้ฮะ อันที่ หนึ่ง คือการแก้ปัญหา อันที่ สอง คือเรื่องสุนทรียะที่ต้องใส่เข้าไปทำให้คนอยากใช้มากขึ้น พอมาเรียนปริญญาโท เราเรียนการตลาด คือเราต้องการอยากที่จะขายสินค้าของเรา ก็เลยได้วิธีคิดว่าจะทำยังไงให้สิ่งที่เราออกแบบหรือสิ่งที่เราคิดเข้าสู่ตลาดได้ หลาย ๆ ครั้งเวลาที่ไปรับรางวัลอ่ะมันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่จะบอกกับเราว่าคุณทำดีอยู่แล้วนะ ก็ขอให้คุณทำเรื่องนี้ต่อไปเพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ดี ก็ขอบคุณครับสำหรับรางวัลทั้งหมดที่ให้เกียรติผมในการที่จะมอบรางวัลนี้ให้ครับ พอเวลาที่ผมใกล้จะเรียนจบ ผมมีโอกาสในการที่จะไปเป็นนักแสดงเข้ามาในวงการบันเทิงครับ ก็ได้เจอพี่ๆเจอเพื่อนๆด้วยในวงการบันเทิง ก็มาเรียนต่อปริญญาโทได้ได้กลับมาเรียน marketing หลังจากนั้นพอเปิดบริษัทอะครับ มันก็เหมือนกับเอาสิ่งที่เราเรียนมา เอาประสบการณ์ แล้วก็เอาการแก้ปัญหาเอามาใช้ทุกๆวัน มันก็เป็นเรื่องที่ ที่ค่อนข้างยากสำหรับคนที่แบบมาในในสายดีไซน์ คือคุณนุ่นนะเขาเรียนจบวิศวะมา เขาก็สามารถที่จะมาเป็นแบบหลังบ้านให้มาดูเรื่องตัวเลข ดูบัญชี ดูเรื่องการเงินดูไฟแนนซ์คือถ้าเกิดคุณรู้คุณไม่เก่งอะไร ก็หาคนที่เก่งในเรื่องนั้นเนี่ยเข้ามาเติมเต็ม เราควรจะโฟกัส พอเวลาที่เราเป็นเป็น founder เป็นคนก่อตั้งบริษัท เรารู้ว่าเราทำบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรทำทำไม แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้น เรามองว่าการแก้ปัญหาหนึ่งครั้ง มันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ก้อนหนึ่งแก้ปัญหา สิบ ครั้งก็ได้การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น สิบ ก้อน ก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นก็ก็แฟร์ที่จะแลก น่าจะเห็นอันแรกเลยก็คือการ redeem สิทธิประโยชน์เพื่อสร้างแรงจูงใจ ต่อมาคือการ track ในเรื่องของของ Data ในเรื่อง Carbon Footprint ที่ลดลง ก็จะมีกราฟิกที่ที่เราได้ดีไซน์ไว้อย่างพี่หมีและผองเพื่อนอย่างเงี้ยฮะนี่เอา character พวกนี้ครับมามาทำให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น ก็จะเสริมในเรื่องของการ พี อาร์ และการทำ Marketing มากขึ้น ในปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปครับจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในด้านการใช้งาน แล้วก็ความสนุกความน่ารักที่เพิ่มมากขึ้นของ EcoLife ถ้าเกิดน้องๆ นิสิตที่ที่ได้ดูอยู่นะ ลองหาว่าเราชอบอะไร ทดลองทำทดลองเรียน ใช้เวลาในการที่จะค้นหาตัวเองอะแต่ลองดูว่าเฮ้ยวันนี้เราได้อะไร จากการที่ที่เข้ามา อยากที่จะให้น้องๆได้ใช้ชีวิต อย่าไปกลัวกับการที่ได้ทดลองอะไรใหม่ ๆ เรามีความมั่นใจ เรากล้าที่จะแสดงออก เราเชื่อในความคิดของเรา แต่วิธีการในการสื่อสารนะขอให้เราหาเทคนิคและวิธีการในการสื่อสารที่ดีด้วย มันก็จะทำให้ผู้ใหญ่หรือคนที่อยู่รอบข้างอะสนใจและอยากที่จะคุยด้วย รวมถึงเวลาเราเรียนจบไปแล้ว เขาก็อยากที่จะร่วมงานกับเรา หรือว่าให้โปรเจกต์ที่น่าสนใจกับเรา portfolio ของเราในการเติบโตต่อไปเรื่อยๆ ลองดูนะครับ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรเสียหาย เรามั่นใจในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็แล้วก็ลุยเลย